เหรียญที่ระลึกสมเด็จพระเทพปัจจุบันราคาเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเราติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามเรื่องราคาเหรียญสมเด็จพระเทพนะครับว่าเหรียญนี้ปัจจุบันราคาเท่าไหร่แล้วนะครับซึ่งเหรียญนี้เนี่ยก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีคนถามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับว่าราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับเหรียญสมเด็จพระเทพเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลนิดนึง เป็นเหรียญ1บาทนะครับ ชนิดของเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ คิวโปรนิกเกิล 25 มิลลิเมตรนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 5 ล้านเหรียญนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างสูงนะครับก็เหรียญนี้เนี่ย ถ้าหลายคนจะมีเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านเหรียญนะครับถือว่า ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ เหรียญนี้นะครับก็ สำหรับเรื่องราคาปัจจุบันเนี่ยผมบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าอาจจะยังไม่ค่อยสูงนะครับสำหรับราคาในปัจจุบันนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยที่ซื้อขายกันจริงๆเลยนะครับซื้อขายกันจริงๆเลยก็คือหลัก10กลางๆถึงหลักร้อยต้นๆนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญนะครับแล้วก็การตกลงกันนะครับเพราะว่าราคาเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ตายตัวนะครับมีการซื้อขายมีการ ตกลงกันนะครับก็คือตั้งแต่หลัก10กลางๆไปจนถึงหลักร้อยต้นๆนะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายเจรจาติดต่อกันนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับหากท่านใดสนใจนะครับทางร้านเมตตามหามงคลเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็สภาพค่อนข้างดีนะครับก็ทางร้าน เมตตามหามงคลเนี่ยมีแบ่งปันนะครับราคาหลัก ร้อยต้นๆนะครับก็ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะเมตตามหามงคลนะครับเพราะว่าจะมีบางคนบอกว่าเหรียญนี้ตอนนี้เนี่ยแพงมากนะครับบางเว็บเนี่ยก็จะบอกว่าราคาแพงเป็นพันเป็นหมื่นก็มีนะครับ ก็ ผมบอกตรงนี้ตรงๆเลยนะครับทางร้านเราเนี่ยขายเพียงหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับก็ขายราคานี้จริงๆนะครับไม่มีการ มาหลอกแน่นอนนะครับราคานี้จริงๆนะครับในปัจจุบันนะครับก็ท่านใดสนใจติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับราคาหลักร้อยต้นๆจริงๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคายังไม่แรงเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับบางคนอาจจะไปฟังข้อมูลจากที่อื่นมาว่าแพงนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ร้านเราขายไม่แพงนะครับท่านใดอยากได้เนี่ยมาติดต่อได้เลยนะครับราคาหลักร้อยจริงๆนะครับไม่ได้หลอกนะครับบางทีเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะไปฟัง คอมเมนต์อื่นๆว่าเฮ้ยพวกเซียนพระเซียนเหรียญเนี่ยชอบทำเป็นพูดราคาถูกๆแล้วหลอกซื้อไม่จริงนะครับใครอยากได้มาซื้อได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลขายราคาหลักร้อยจริงๆนะครับเพราะว่าหลายคนถามเข้ามาว่าแพงหรือเปล่าเหรียญนี้นะครับก็มาตอบให้แล้วนะครับว่าราคาเท่าไหร่นี่คือราคาซื้อขายของทางร้านเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจริงๆของเหรียญนี้นะครับก็หากท่านใดสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลโอเคอันนี้ก็เป็น ข้อมูลจริงๆของเหรียญสมเด็จพระเทพนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยก็มีคน พบเจอกันอยู่บ้างนะครับโอเคต่อมานะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ มีคนถามกันเข้ามาอีกแล้วนะครับก็คือเหรียญ5บาทครุฑกลางปีกนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับเหรียญ5บาทครุฑกลางปีกเท่าไหร่ครับพี่ปัจจุบันแพงหรือเปล่าแพงหรือยังนะครับก็ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าเหรียญ5บาทครุฑกลางปีกนะครับถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับธรรมดานะครับเป็นบล็อกพระเศียรกลับธรรมดานะครับราคาซื้อขายเนี่ยอยู่ที่หลัก10ถึงหลักร้อยนะครับแต่ทางร้านเราเนี่ยก็มีขายนะครับราคาไม่แพงจริงๆนะครับราคาไม่แพงจริงๆบางคนไปฟังจากเว็บนั้นเว็บนู้นเว็บนี้มาเป็นหมื่นเป็นแสนถ้าเป็นแสนเนี่ยจะต้องเป็นบล็อกพิเศษที่หายากมากๆเลยนะครับต้องเป็นบล็อกพระเศียรเล็กซึ่งจะเห็นได้ก็คือตามงานประมูลกับในพิพิธภัณฑ์แล้วก็ในหนังสือเท่านั้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนักสะสมรุ่นพี่ๆผมหรือรุ่นใหญ่ๆหลายคนก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหรียญ5บาทครุฑปี25บล็อกพระเศียรเล็กหายากมากผมใช้คำว่าหายากมากถึงมากที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะมีได้นะครับถ้าใครๆก็มีได้เนี่ยต้องหาง่ายแล้วครับนั่นต้องเป็นบล็อกธรรมดาแล้วครับ คือบล็อกธรรมดาเนี่ยทางร้านเราขายเพียงหลักร้อยต้นๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันก็ อาจจะเหลือน้อยแล้วนะครับก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยบอกราคาหลอกๆแน่นอนเพราะบางคนเนี่ยผมไปอ่านเม้นต์เนี่ยบางคนบอกโอ้ยโดนเซียนพระพวกเซียนพระเซียนเหรียญเนี่ยมาหลอกบอกราคาถูกๆแล้วซื้อถูกๆก็คือถามว่าคนแบบนั้นมีจริงไหมในสังคมก็มีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ร้านเรานะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่า อันไหนบอกราคาเท่าไหร่ก็คือขายเท่านั้นจริงๆอย่างเหรียญเนี้ยผมขายอยู่หลักร้อยเนี่ยใครอยากได้มาปิดไปเลยนะครับไม่มีการบอกถูกๆเพื่อหลอกซื้อถูกๆไม่มีนะครับซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นนะครับก็คือเนี่ยบอกกันตรงๆเลยเนี่ยว่าเหรียญนี้เนี่ย ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ หลักร้อยนะครับหากท่านใดต้องการนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลของเหรียญนี้เนาะแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่คนถามกันเข้ามาทุกวันมีทุกวันมีทุกคน นะครับคือเหรียญบาทตาแผ่นดินปี 2505 นะครับซึ่งเหรียญนี้ถ้าไม่ใช่บล็อกพระเศียรตรงทางร้านไม่ได้รับซื้อเลยนะครับทางร้านรับซื้อเฉพาะบล็อกพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับย้ำนะครับเหรียญนี้ทางร้านรับซื้อแต่บล็อกพระเศียรตรงนะครับบล็อกพระเศียรกลับไม่ได้รับซื้อเลยนะครับเพราะว่าบล็อกพระเศียรกลับเนี่ยค่อนข้างหาง่ายนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีเยอะนะครับสภาพผ่านใช้ทางร้านขายเพียงหลัก10กลางๆใครอยากได้มาปิดไปได้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็อันนี้เป็นข้อมูลจริงๆทั้งหมดนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าเหรียญนี้เท่าไหร่เหรียญนั้นเท่าไหร่เหรียญโน้นเท่าไหร่นะครับก็ใครอยากได้มาปิดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าร้านเราก็ซื้อขายกันจริงๆแน่นอนนะครับราคามืออาชีพนะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลดีๆไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ